เกมนี้จะเป็นสิ่งของปริศนาเห็นสิ่งของนี้แล้วนึกถึงใคร
อ๋อ
อุ้ย
ของแม่ป่ะ
อ๋อ
เอสุภ
เดี๋ยวนะ
ฉันรู้แล้ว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 
ชัย
อันนี้กระเป๋าใบนี้
เอสุภชัย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ กระเป๋าแบรนด์เนม
เอสุภชัย
เออ Hermès ใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นหมอดู คน
และนี่คือแว่นขยาย
เขาเป็นหมอดูเขาเป็นหมอดูคนนี้เขาเป็นหมอดูซึ่งเขาดังใน TikTok มากเลยคนนี้เขาเป็นหมอดูที่ดูลายเท้าจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังคุยถึง Hermès ป้าไปดูลายเท้าได้ยังไง
ไม่เพราะว่าเขาเขาถือกระเป๋าสีนี้เขาบอกว่ากระเป๋าสีนี้ถูกโฉลกกับเขาเขาเป็นหมอดูจริงๆฉันติดตามคนนี้ใน TikTok
หุยป้าตือเนียนนะเนี่ยหลอกปะเนี่ย ยังไง
เขาเป็นหมอดูไม่จริง นี่
เออเออหุย
บอกเลย
ป้าจริงจังอ่ะ
not fake
เออ
ไม่ใช่อันนี้คือเขาเป็นหมอดูจริงๆและฉันตามเขาใน TikTok เขาเป็นหมอดูที่เขาจะต้องเอาเนี่ยส่องดูเท้า
ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรมีชื่อไหมป้าตือ
ชื่ออ้อย
ฮะ
หมออ้อยอ่ะหมออ้อยอ่ะ
หมอ หมออ้อย ไหนลองเรียกชื่อเขาเร็วๆ
หมออ้อย
จียอน
ฮะ
คุ้นไหม
หมออ้อย
เออ จริงๆเขาเป็นหมอดูลายเท้าคือ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับกระเป๋า Hermès นะ
ตีน่ะตีน่ะ
เออ
ไม่แต่เขาบอกว่าเขาพูดอ่ะฟังนะกระเป๋าใบนี้เมื่อก่อนอ่ะเขาบอกว่าเขาใช้กระเป๋าสีอื่นพี่เอแล้ว
ยังไม่ใช่ว่า
อ่า
เขาบอกว่าเขาเวลาเขาถือสีอื่นเขาจะดูไม่ออกแต่ถ้าเขาถือสีเนี้ยเขาจะดูออก
อ๋อ อ๋อมันมันเลยมาคู่กันมีกระเป๋าด้วยแล้วก็มีนี่แว่นขยาย
ใช่แล้วมันเป็นของคู่กัน
แต่ก็แต่ก็มีมีความเชื่อแบบก็เชื่อถือได้เพราะว่าป้าตืออะอยู่กับ TikTok ตลอดเวลานึกออกปะ
เออเขาเป็นคนเล่นโซเชียลแต่ว่าพอจะบอกชื่อหมออ้อยกูไม่เชื่อเลย
หมออ้อยแกไปถามไป search ดูหมออ้อยอภิรรัตน์ไป search ดูหมออ้อยอภิรรัตน์
โอ้ยมีชื่อจริงด้วย
อภิรารัตน์
อภิรรัตน์
มีชื่อจริงแล้ว
อ๋อ
มีชื่อจริงแล้ว
ไป search ดูเดี๋ยวนี้เลยหมออ้อยอภิรรัตน์ถ้าไม่เชื่อก็ตามใจ
ปะเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย เขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เขาเป็นผู้หญิงสิบ้าอภิรรัตน์
อ๋อชื่ออภิ อภิรรัตน์
เออหมออ้อยอภิรรัตน์
อ่า อายุเท่าไหร่เขาอายุเท่าไหร่
อายุสามสิบกว่า
โอ้โห
โอ้โหเป๊ะอะ
อ่ะเดี๋ยวใครมั่นใจกดตอบได้เลยนะฮะ
อ๋อ มึงกดสิจียอน
มึงมึงมึงกดสิ
ใช่แหละหมออ้อยแหละมึงกดเลยกูให้มึงขอกู
ทำไมเกี่ยงกันนะ
กดก่อน
ยอมแพ้เลย
มึงกดก่อน
อ่ะกด
กดเลยมาตูมกด
เดาแล้วกัน
คุณจะตอบว่าหมออ้อย
เป็นหมอเหมือนกันฮะ
อ้าว
แต่ตูมคิดว่าน่าจะเป็นหมอของขวัญครับ
อ๋อคิดว่าเป็นหมอของขวัญ
เพราะว่าหมอของขวัญมีศาสตร์ด้านการดูกระเป๋า Hermès โดยตรงเป็นทรายให้เห็นว่าแบบว่าเออเอามาเช็คว่าของแท้ของปลอมอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่าหมอของขวัญอะ
ไม่ใช่เขามาส่องเท้าฟังนะดีๆฟังดีๆเขาบอกฉันและฉันก็ดูในนั้นแล้วฉันก็คุยกับเขาบอกว่าจริงๆวันเขามีกระเป๋า Hermès หลายใบวันที่เขาถือสีอื่นนะเส้นเลือดเส้นเลือดที่เท้าจะไม่ออก
ทำตัวให้คนที่เหลืออยู่เคารพเราหน่อยเถอะ เราไปพูดเรื่องอะไรมันไม่มีอยู่จริง
อ่าไม่พูดละเงียบดีกว่า
<laughs> อันนี้ให้ป้าตือตอบป้าตือคิดว่าใครจะออกมา
หมออ้อยไง
เขายังจำชื่อได้อยู่เออ
confirm หรอ
ไม่หลุดไม่หลุด
หมออ้อยอภิรรัตน์
เออถูกหมดเลยนะ
วิชื่อจริง
แกไปดูยอด follow เขาสิยอด follow เขามีสามแสนกว่าคน
เออ
อุ้ย
อุ้ย
เออตอนนี้เห็นไหมมีตัวเลข
ลังเลเลยอ่ะไม่ยังไงก็หมอของขวัญเขา
ตอบมาแล้ว
ใครจะเอาหมออ้อยมาออกทีวี
อ่ะ มาตอบมาแล้วนะครับสำหรับมะตูมตอบว่าหมอของขวัญมาลุ้นกันว่าใช่หรือไม่ใช่ครับ
ตูม
ไม่ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแสดงว่าหมออ้อยแน่ๆเลย
ฉันไม่เคยโกหกใคร
หุยจริงเหรอ
เออ
ฉันพูดแล
ป้าขอ้โทษไม่รู้ว่าอุ้ยป้ารู้เก่ง
ว
แม่สาบานไหมหมออ้อยเนี่ย
ว่ะ
ฮะ
แสดงว่าของป้าข้อมูลจริง
เชื่อแม่ ในชีวิตนี้แม่ไม่เคยพามึงไปลงเหว
เออ
กดตอบ จะตอบว่า
หมออ้อย
จีอ้อย มันไม่มีใครชื่อหมออ้อยหรอก
หมออ้อยอภิรรัตน์
ถ้า
แม่บอก
ฟังนะถ้าฉันอันนี้นอกเรื่องก่อนเฉลยเลยนะพี่เอถ้าฉันเป็นหมอคนหนึ่งที่อยากจะสร้างโปรไฟล์ตัวเองในโซเชียลคงไม่อยากให้ลูกศิษย์เรียกว่าหมออ้อยคะหรอก
ฟังก่อนหมอคนนี้ดาราระดับแถวหน้าฉันขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะเบอร์หนึ่งของเมืองไทย top top ทั้งนั้นเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายทุกคนไปให้เขาดูมาแล้วจ้าแล้ว
ดูข้อ
เออ
แก
เท้าอะนะ
ดูข้อเท้า
แต่ส่วนใหญ่เขาดูในมือไม่ใช่เหรอแม่
อุ้ยหล่อ
ก็เขาดูเท้าอะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Hermès สีแดงไปนี่
ก็เขาสีเนี่ยสีนี่กับกระเป๋านี้มันคือถูกโฉลกเขาเขาถือกระเป๋าอื่นมันไม่ขึ้น
หรอ
และจียอนก็ตอบมาแล้วว่า
พี่เอหนูกลับบ้านแล้วนะหนูไม่เล่นแล้วนะเหนื่อย
อ๋ออยู่อยู่อยู่ก่อนอยู่ก่อน อยู่ก่อน
แม่
อันนี้อันนี้ลูกตูมไม่ใช่ลูกเกดไม่ต้อง
ยังทำงานอยู่
อ่ะจียอนตอบว่า
จริงเหรอป้า
จียอนตอบว่าหมออ้อยหมออ้อย
หมออ้อย
จริง
คำตอบนี้ใช่หรือไม่ใช่ลุ้นกันเลยครับ
ซึ่งฉันก็ไม่แน่ใจ จริงเหรอ
จริงจริงจริง
ไม่ใช่ครับ
อ้าวป้า
แม่
อะไรเดี๋ยวก่อนขอขอเคลียร์ก่อนแป๊บหนึ่งไม่อยากรู้ปัจจนีแล้วหมออ้อยมีตัวตนไหม หมออ้อยมีตัวตนไหม
กูสอนเลย
เอออย่าไป
หมออ้อย
ถามถามเลยมีไหม
หมออ้อยอภิรลักษณ์อภิรลักษณ์มีตัวตนไหมมีไหม
มีไหม
มีก่อนไม่มีมีก่อนไม่มี
ไม่มี ไม่มี
เฮ้ยเนี่ย เรื่องเนี้ยโกหกได้เนียนกว่าเรื่องกอดลูกเกดหน้าห้องน้ำอีก
โอ้อันนี้เนียนกว่า
อันนี้เนียนนะเชื่อนะเนี่ย
เออ อันนี้เนียนกว่า
โอ้
หนูเชื่อนะเนี่ยคนที่ดูแบรนด์เนมเก่งๆเหรอ
เออ อะ เพิ่งมีข่าวไปไม่นานนี้ด้วยเออ
ฮะ
กูนี่ไง
ไม่ใช่สิ
ดูแบบ กูเนี่ยเพิ่งมีข่าวไว้ไม่นาน
นานกว่าคุณหน่อยหนึ่ง
เอสุภชัย พี่เอเพราะว่าเพิ่งโดนขโมยกระเป๋าโดนคนขโมยกระเป๋า Hermès มีรุ่นนี้ด้วยไปหกใบแล้วได้คืนกลับมาแล้วพอให้ร้านส่งกลับมาเพราะพี่โก้ธีรศักดิ์เป็นคนตามหรือว่าโก้ธีรศักดิ์วะ มีอยู่สองคนนี้เลยอะที่ตุมลังเลไม่เอสุภชัยก็โก้ธีรศักดิ์
อ่ะ
ฮะลองดู
มะตูมกดตอบ
อ่ะ
คุณจะตอบว่า ปรัสนีข้อนี้คือใครครับ
เอสุภชัยฮะคือแว่นขยายอาจจะไม่ได้มาตรวจกระเป๋าแต่เป็นการตามสืบจนเจอหรือเปล่า
ไม่ใช่เอสุภชัยบอกเลย
แล้วเป็นใคร
ไอสุภเช
เนี่ย
ตอบมาแล้วนะครับว่าคุณเอสุภาชัยจะใช่หรือไม่ใช่ลุ้นกันเลยครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่รู้แล้วว่า
อะไรอ่ะอุ้ยแต่ข้อนี้ยากจริง
อ่ะเราไปดูกันว่าปรัสนีข้อนี้คือใครครับ
พี่โก้ เกือบถูกแล้วอะ
ค่ะ จำพี่เอไม่ได้หรอคะ
หมออ้อยค่ะ
สวัสดีครับโก้
สวัสดีค่ะ
พี่โก้
สวัสดีค่ะ
ใกล้หนู
เออ
โถ
มากอะหนูทายพูดชื่อมาแล
ก็เมื่อกี้พูดมาแล้วไง
อ้อยอ้อย้ชื่อจริงชื่ออะไร
ว
อีกนิดเดียว
อ้อยบอกเส
อ่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อ
อภิรรัตน์
อภิรรัตน์ค่ะ
โก้ธีรศักดิ์
เป็นหมอดูไม่ได้ดูรอยเท้านะคะ
เออ เออดูอะไรฮะ
กินรองเท้าค่ะ
อ้าว อ้าวคุณโก้
ค่ะ
นี่คืออะไรอ่ะมันเกี่ยวข้องกับคุณโก้ยังไง
อันนี้ก็คือแว่นขยายเราไม่ใช่หมอดูแต่เราเป็นนักสืบไงคะ
เออ
นี่ไงสืบตามที่ตุ้มพูดเมื่อกี้
เออ
เออเห็นไหมข่าวดังนี่นี่เพิ่งเจอกันด้วยนะเนี่ย
ไง ตุ้มเพิ่งพูดเรื่องเมื่อกี้ที่ตุ้มบอกว่าพี่
เออ
เออ
โก้สืบกระเป๋าให้พี่เอเมื่อ
ใช่ไง
ใช
กี้แต่คิดว่า
่
อ่า
เป็นพี่เอมา
ค่ะแล้วก็พอเราเราถือมาปุ๊บ เราก็จะเป็นไอสุปเชเลย
เออ
เออก็แบบว่าเวลาของหายติดต่อได้นะคะแต่ต้องมีของกำนันแบบพี่เอสุปชัย
อ่า นี่คือกระเป๋าใบที่พี่เอให้มา
ใช่ ใช่ค่ะพร้อมขายเลยนะคะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวขายเลยเหรอคะ
เขาให้มาเป็นขวัญกำลังใจเรา
เออ
เดี๋ยวนะเรื่องราวจริงๆต้องบอกว่าพี่เอสุภาชัยกระเป๋าเขาหายไป
ฮะ ถูกต้อง
กี่ใบ
คือขายทั้งหมดแปดใบ
เออแล้วเขาก็ลงประกาศใช่ไหมหรือยังไง
เขาก็ลงในโซเชียล
ว่า
ว่าแบบว่าใครตามหากระเป๋าอะไรได้อย่างเงี้ย
ครับ
ก็ชี้เบาะแสก็จะมีของขวัญให้เป็นกระเป๋า Hermès
คือเขาบอกเขาจะยกให้หมดเลยด้วยนะใช่ไหมก็ตอนนี้จริงๆเจอ
ใช่
ก็ครบ
ครบแล้วทั้ง
ครบ
แล้ว
แปดใบ
แล้วครบแล้ว
ครบแล้วได้ของคุณครบแล้ว
อ่า จุดเริ่มต้นที่คุณโก้ไปเจอเบาะแสมันคือยังไง
จุดเริ่มต้นคือ
จุดเริ่มต้นนะคะก็คือทำเป็นขบวนการค่ะ
อ้าว
อ้าว
แล้วมันไม่ใช่อย่างที่ป้าคิดนะคะเพราะอันนี้มันเป็นกระเป๋าจริงแล้วน้องก็เป็นคนดีหน้าดูไม่น่าเชื่อถือเหรอครับพี่เอ
ไม่หรอกเออมันอาจจะเป็น
พี่เอลองดูหน้าน้องสิ
น่าน่าเชื่อถือดูสวยดูสวยด้วยฉันน่าเชื่อถือ
พี่เอหล่อมากเลยอะพี่เอหล่อมากเลยอะ
อ่ะ
พี่ พี่หล่อนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากอ่ะที่แบบ
มึง จุ๊บจุ๊บกระเป๋าเขาแล้วตอนนี้จะมาจุ๊บรายการเจ้าของรายการ
จบเจ้าของรายการ
สรุปกูจะได้เล่าหรือยังเนี่ย
อ่ะเล่าเลยแม่
เออเอายังไงไปดูไปเจอเบาะแส
จุดเริ่มต้นนะฮะก็คือแบบว่าทำอะไรฮะ
เล่าเฉยๆได้ไหมฮะ
ก็บอกจุดเริ่มต้น
อ๋อจะเริ่มต้น
อยู่บนลู่วิ่งออกกำลังกายฮะแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยก็แบบว่ามีน้องโทรมาบอกว่าเออพี่โก้คะพอดีว่าเพื่อนของน้องเนี่ยเขาเป็นร้านที่รับซื้อกระเป๋ามือสอง
อ๋ออ่ะอ่ะ ย้อนไกลจัง
อืม
นะคะ เอ็ม บี เอ็น Vintage ฮะร้านนี้เขาเป็นคนดีเราก็ต้องยกย่องเขานิดนึงเขาก็แบบโทรมาบอกว่าเขาสันนิษฐานว่ามีกระเป๋าเนี่ยคล้ายๆของพี่เอที่หายไป
อ่า
เออ
มา
มาขายที่เขา
อืม
เขาควรจะทำยังไงดีเอ้ยถ้าเกิดมันใช่อ่ะเราก็ควรไปคืนเขานะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่คืนเขาแล้วเขาไปจับโจรได้แล้วโจรซัดทอดว่ามาขายที่เธออ่ะ
เดี๋ยวสมรู้
เธอจะเป็น
เธอผิด
ร่วมคิด
รับซื้อของโจร
เออ
เออเขาบอกว่าไอ้อย่างนี้ก่อนอื่นเลยอ่ะไหนส่งหลักฐานมาก่อนแล้วก็กูคนมั่วเหมือนกันใช่ไหมส่งมาให้ดูหน่อยกระเป๋าเป็นยังไงหน้าตายังไงพอส่งมาปุ๊บแล้วก็ดูอ๋อโอเคโอเคมีหลักฐานการซื้อไหม
อ่า
เช่น สำเนาบัตรประชาชน
เออ
โอ้เขาก็ถ่ายรูปมาให้เรียบร้อยเลยว่าเอาเป็นอย่างนี้อย่างนี้หรอโอเคเราก็เลยส่งมาให้พี่เอเพราะเรามีไลน์พี่เออยู่แล้วก็ส่งพี่เอ
อืม
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่า
พี่เอก็บอกว่าอุ้ยน้องโก้นี่กระเป๋าพี่เอเลยค่ะ
ไวมาก
เออใช่เลย
เออ
ขอเสียงเหมือนเอ
ภายในหนึ่ง
น้องโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหอใช่ค่ะ
น้องโก้ อันนี้กระเป๋าพี่เอเลยนะ
เออเหมือนเหมือน
เออ
ก็คือภายในหนึ่งชั่วโมงเราบอกอ๋อโอเคโอเคพี่เอดีใจด้วยถ้าเกิดเจอเนาะเราไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆนะไม่ได้คิดอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรทั้งนั้น
สาบาน
ไม่แล้วเราก็เลย <laughs> เราก็ปล่อย
ตอบเร็วยิ่งกว่าจับโจรอีกนะ
ปล่อยปล่อยให้เขาดำเนินการกันก็บอกเอางี้พี่เอเดี๋ยวน้องอ่ะเอาเบอร์ให้นะ
อืม
กับไอ้ร้านเนี่ยแล้วก็ไปคุยกันเขาก็วันนั้นเลยนะก็ไปส่งมอบกันแล้วก็ไปดำเนินเรื่องราวกันต่างๆนานาหลังจากนั้นน่ะด้วยความที่เราไม่คิดอะไรมาตูมเข้าใจไหม
คุยกันเลย
อย่าพูดย้ำสิเดี๋ยวคนรู้
เรา เราเป็นคนไม่คิดอะไรเลยเรื่องผลประโยชน์เรื่องแบบสิ่งตอบแทนอะไรก็แล้วแต่
เชื่อ
เข้าใจแม่ไม่อยาก
สายตา
เชื่อ
ได้แม่ทำไปด้วยแบบเจตนาบริสุทธิ์
สายตา
พี่เอเชื่อไหมคะ
เออ เชื่อครับ
ค่ะถ้าพี่เอเชื่อก็เป็นว่าทุกคนก็ต้องเชื่อหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพี่เอก็เลยส่งของขวัญมาให้ว่าแบบว่าน้องโก้ชอบสีอะไร แต่โก้บอกว่า ไม่เอาไม่ต้องมาให้
เออ
พี่เอไม่เอาไม่เลือกไม่เลือกไม่เลือกเพราะว่า เรา
ไม่เลือกแต่เอา
ไม่เราบอกว่าเราอะช่วยด้วยใจจริงอีกวันหนึ่งเขาก็ส่ง messenger มาให้
อุ้ยน่ารัก
ก็เลยเป็นใบนี้
น่ารัก
ซึ่งเป็นใบที่งานชนช็อปเหมือนของแท้มากเลยฮะก็
อะไรนะฮะ
อันนี้
ขอตบแป๊บนึงนะคะ
ยังไม่ได้เช็คหรอแม่
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวฟังใบที่เอสุภชัยให้มานะตอนนี้ไปขายแล้วและอัน
โน หยุด
อ้าว
นี้คือ mirror
อ๋อ
เอา
อ้าว
มีโล
คุณโก้เป็นขบวนการเช็คเช็คเออคุณคุณ
ไม่จริงค่ะไม่จริงค่ะ มี
ฉันขอ
ลูกตือเช็คแล้ว
อ่ะ
เช็คเลยฉันขอเช็ค
เนี่ยจะจะพังก็เพราะมือนี้แหละ
นี่เออเออนี่ป้าเขาเป็นเซียนนะป้าเป็นเซียนแบรนด์
แก
เออ
เนม
buckle มีการตอกแต่แบบว่านี่แกดูนะมีการตอกแล้วนี่นี่นี่แกดูนี่นี่นี่
ไหนแม่ นี่
เอา
นี่
อุ้ยแกะออกอุ้ย
นี่ไปลอกไปลอกให้เขาด้วย
อุ้ยไปลอกให้เขาด้วย น่าโกรธแล้วนะ
ราคากูตกแล้วนะเนี่ย
อุ้ยแม่ลองทำไมอ่ะ
ราคาอ่อยราคา
ของ mirror พี่เอเข้าใจยัง
เดี๋ยวเราจะปล่อยเหรอเราปล่อย
อ่าอ่าอ่า
แม่เอาออกทำไม
เอสุภชัยฟังนะเอสุภชัยเขาจะต้องแกะของอย่างนี้ทุกอย่างออกหมดเลย
ป้า
เออ
หยุดก่อนนะ
อุ้ยเออเออเออเอาแล้วเอาแล้ว
รู้ไหมว่าพลาสติกพวกเนี้ยเขาจะไม่แกะกันถ้าแกะปุ๊บราคามันจะตกป้าซื้อเลยเดี๋ยวนี้
เออ
ป้าขายเท่าไหร่ขายคนเท่าไหร่
ป้าเอาเลย
ขายคนน้องลูกตือเท่าไหร่
ขายเลย
เขาบอกว่าจริงๆหลักแสน
บอกราคา เออ
อ่าขายลูกตือเท่าไหร่
ขายป้า เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลดให้บาทหนึ่ง
อุ้ย
นี่มันโจรเนาะ
เออ
ที่โจรป้า
มาป้าตื่น
เป็นคนจับโจร
เอาไประบายสี
ขอขอจับก่อน
เออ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 
แกน้ำหนักมัน
ทำไม
แปลก
ไม่ใช่น้ำหนักไม่ใช่พี่เอพี่เอนับเดี๋ยวขอดู buckle ข้างล่าง
ๆนี่โอ้โห
เอาลอกอีก
ก็อย่างนี้ละกันอ่ะหมออ้อยอ่ะ
มาพี่
เออเครดิตหมออ้อยอ่ะเชื่อหรือไม่เชื่อล่ะ
เดี๋ยวขอดูการเย็บก่อน
โอ้โห นี่คือ
ป้ามีผัวเป็นนักเย็บกระเป๋าหรอ หรือยังไง นี่ไปออกรายการมาล่าสุดอ่ะ
อ่า ครับ
ดูดีดูดู
อาจารย์เจี๊ยบเขาเป็นคนที่แบบว่าครบอีกสองใบที่เหลือ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
เขาก็มาตรวจใบนี้เลย
แกใบนี้ไม่ได้เย็บมือใบนี้เย็บเครื่อง
หุยเย็บเครื่องด้วย รู้ละเอียดมาก
รู้ยังไงฮะ
เออ
รู้ทุกเรื่องยกเว้น
ใช่ เลือกไปเลือกตัวเองเลย สรุปของจริงป่ะป้า
ค่ะป้าถ้ายังไงไม่จริงจะได้บอกพี่เอพี่เอป้าตือบอกของปลอม
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเอาสิ
ขออนุญาตขออนุญาตปิดป้ายเลยนะฮะขออนุญาตปิดป้ายเลยนะฮะ
เธอทำอย่างนี้ไม่ได้ ราคาของฉันตกหมด
เออ
อ่ะ
สรุปแล้วเป็นของจริงค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าเป็นงานเย็บมือนะคะคือ
อ่าของ
เอ
สติช
จริง อัน
อ
ถูกต้อง
นี้ก็คือ ที่
น็อตนี่แปลว่าของจริงเหรอคะ
ไม่ fake or not
not fake ไ
not fake
เออ
ง
อ๋อโอเค
ไง not
fake or not
โอเคค่ะ
fake
เออ not fake อ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะต้องวางให้ถูกนะ
not fake
เอ
คะเดี๋ยวมันเดี๋ยวราคามันแล้วป้าเนี่ยป้ามาดึงพลาสติกออก
อ
โอ
เนี่ย
้
เสียไปสองพันห้าร้อยแล้วเนี่ยพลาสติกอันเนี้ย้
โอ
พี่เอช่วยน้องด้วยสิ
อ๋ออ๋อ
โอ๊ยตัวเล็ก
หมายถึงพี่เอช่วยน้องซื้อหน่อยสี่ใบเนี้ย
ช่วยซื้อพี่เอช่วยซื้อ
เราต้องเก็บเอาไว้เพราะพี่เอบอกว่าน้องโก้
เออ
ครั้งแรกที่เอามาให้เลยนะ อย่าเพิ่งขายนะอย่าเพิ่งขายนะอันนี้คือประโยคแรก ทำไมพี่เอมองเราเป็นคนอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะเออ
ว่าน้องโก้ถ้าเกิดได้ไปอ่ะอย่าเพิ่งขายนะแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้อ่ะก็อย่าไปโพสต์นะเราก็เลยตัดสินใจว่า โพสต์ดีกว่าโพสต์ดีกว่า
อ้าวก็เขาบอกไม่โพสทำไมเราไปตัดสินใจโพสอ่ะ
เป็นของขวัญในวันเด็กอะค่ะพี่เอ
อ่า
เราก็เลยโพสต์ว่าแบบว่าขอบคุณพี่เอนะที่ส่งของขวัญวันเด็กมาให้แล้วเราก็แท็กหาพี่เอด้วย
แต่พี่เอไงบล็อกเราไหม
No พี่เอ direct message มาเลยเขียนว่า
โก้ทำทำไม
สวยสุด
อืม
แปลว่าอะไร
เออเอ้า
หมายถึงกระเป๋าสวยสุด
ทุกอย่างที่ทำมาทำได้ก็เลยออกรายการทุกรายการเลยใครเชิญมากูออกหมดเลย
เออ
ว่า
อ๋อ
พี่แสดงว่าพี่เอเขาแอปพรูฟแล้วเขาบอกว่าสวยสุดค่ะ
ก็คือเป็นเป็นของขวัญที่ พี่เอฮะอ่า
ใช่ ก็ถือว่าเป็นของขวัญและตอนนี้ใครของหายก็มักจะติดต่อเรา ว่าช่วยตามให้หน่อยผัวหายบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
พี่เอเขาให้มาด้วยความเป็นการขอบคุณ
ใช่ค่ะ
นะฮะมีอะไรอยากจะบอกพี่เอ
เราได้นำกระเป๋าไปตีมูลค่าเรียบร้อย คือมันเป็นความรู้แล้วกันนะคะปกติเนี่ยออกจากช็อปก็ประมาณสามแสนแปด
อ่า
อ่าอ่า
แต่ถ้าเกิดราคาเบื้องต้นเนี่ยก็หลักแสนเนาะมือสองเนาะ
แสนสองแสนห้า
อ่า
อืม
เบื้องต้น
อ๋อให้บอกขอบคุณเหรอคะอ๋ออ๋อนึกว่าจะเรียกลูกค้าคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วว่า
อ่า ให้ขอบคุณฮะ
เอาเป็นการเป็นงานคือตัวเราเองอ่ะไม่ได้คิดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วคนอยู่ในวงการเนี่ยก็แบบเหมือนแบบว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าใช่ไหมก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันใครมีปัญหาอะไรเราที่คิดเราคิดว่าเรายื่นมือเข้าไปช่วยได้เราก็ควรช่วยแต่สิ่งสุดท้ายเลยต้องบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยยึดมั่นในความดีนะฮะ
โห
คุณธรรมนำชีวิตถ้าเกิดคุณไปเป็นโจรสุดท้ายคุณก็ต้องติดคุกติดตาราง
อ่ะถูก
ดังนั้นเนี่ยสิ่งวันนี้สำคัญที่สุดเลยคือจริยธรรมหรือคุณธรรมในใจเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมันจางหายไปเนาะทำได้ทุกอย่างเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาให้คุณมั่งมีสีสุขโดยไม่คำนึงถึงแบบว่าศีลธรรมจรรยาใดๆดังนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันเนาะว่าวันนี้อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีมีความตั้งใจหรือว่าความคิดที่ดีเนาะในอนาคตจะได้ไม่มีปัญหา
ว้าว
ค่ะ
นี่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆ
แม่เป็นแบบ
ไม่
นี่ขนาดให้กระเป๋าคู่ขนาดนี้ถ้าพี่เอให้โฉนดที่ดินละฮะ
คือถ้าให้บ้านนะกูว่า ทั้งคืนยี่สิบสี่ชั่วโมง
ค่ะ
เออ
พวกนี้เขาเป็นคนดีกันหรือเปล่าคะ
นั่นน่ะสิฮะอ่าวันนี้อยากให้คุณโก้ช่วยอัปเดตช่องทางการติดตามผลงานสักนิดหนึ่ง
ค่ะก็เออยังอยู่ในวงการอยู่นะคะหลายๆคนบอกว่า หลายคนบอกว่าเออทำไมไม่เห็นเล่นละครเลย เล่นผ่านมาหลายเรื่องมากเราต้องถามกลับไปนะคะว่าเปิดดูทีวีครั้งล่าสุดเมื่อไหร่หลายๆคนก็บอกว่าช่วงนี้ไม่ได้ดูทีวีเลยใครอยากจะติดตามก็ไปดูใน
อืม
Instagram ก็ได้
อ่าได้ไอสแกนอะไรฮะ
นะหรือหรือ TikTok Cory Secret นะคะ
อ่าไม่ได้โดนบล็อกเหรอ
ฮะ
อินสตาแกรมไม่ได้โดนบล็อกเหรอ
ไม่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 ได้โชว์รูปโป๊ค่ะแต่ป้ารู้สึกปลิวแล้วนะคะ
ไม่โดนบล็อกไงโคลี่ซีเคเขาติดกับหมออ้อยอะไรเลยอยู่ด้วยกันเลย
ฮะ เออก็นี่ไงอ่ะยกรองเท้าขึ้นมา
อ่ะพี่ละรัต
อ่ะเชิญคุณโก้นั่งอยู่กับ
ต้องไปอยู่ด้วยกันเหรอคะ
ต้อง
ตั้งอยู่ข้างป้า
อ๋
อยู่กับ
ตือฮะ
อ
ป้าตือ
เพราะหนูตอบไม่ถูกไง
อืม ป้าตือสบายดีนะ
โอ้
คิดถึงมากเลยอ่ะ
ชอบอ่ะเขาอยู่กันแบบครอบครัว
สตรอเบอร์แหล
เอาล่ะสำหรับปรัสนีข้อที่สองนะครับคนที่ได้คะแนนก็คือจียอน เพราะมะตูมตอบผิดสองครั้ง
จริง
นะครับเพราะฉะนั้นมะตูมต้องเข้าสู่รอบ End Game ตอบถูกรอดตอบผิดโดนลงโทษ